มุมของเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน
อืม
ท่านมองยังไง
ครับ
คุยกันกับท่านในวันนี้ครับคุณธนากรคมกฤสครับเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันครับคุณธนากรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับผมมา
เป็นยังไงฮะ
มาอีกแล้วเป็นระยะระยะไปเนาะลักษณะอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> บ้านเมืองเราเออเอาเอาอือ
ครับผม อ่า
อ่ะมันมันควรเอามาทำให้เป็นถูกกฎหมายเลยไหมฮะเพราะต่อให้ไม่ถูกกฎหมายคนก็ยังเล่นหวยใต้ดินอยู่ดีอะครับคุณธนากร
เป็น <laughs> เขาว่ากันอย่างนั้นอืม
อ่าต้องต้องดูในเชิงรายละเอียดนะครับแต่ว่าอย่างนี้ฮะ
ครับ อืม
เอ่อเอ่อการมีอะไรที่ถูกกฎหมายนะครับมันมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้สิ่งผิดกฎหมายมันหายไปอันนี้ต้องเข้าใจความเป็นจริงนะครับว่า
อืม อืม อ่าอ่า
มันเป็นเพียงแค่ก็ก็ทำให้เกิดช่องทางการการเข้าถึงที่ถูกกฎหมาย
เท่านั้นเองอืม
นะครับก็อาจจะโน้มน้าวคนบางส่วนเข้ามาทางนี้ได้ทั้งฝั่งผู้ประกอบการและผู้เล่น
อืม
อืม
แต่ว่ามันคงไม่มีอะไรล่ะครับพลังที่มากพอที่จะไปเปลี่ยนให้สิ่งที่ผิดกฎหมายหายไปอันนี้อันนี้ก็คงสิ่งที่ที่มันก็จะเกิดขึ้นทั้งสองอย่างสิ่งถูกกฎหมายก็จะมีสิ่งผิดผิดกฎหมายก็ยังคงมีอยู่
อืม อืม
นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นฮะ
อืม
อืมอืม
ในแนวทางข้อเสนอร่างพรบการพนันฉบับแก้ไขเนี่ยครับที่เขาผลักดันพนันออนไลน์หวยใต้ดิน
อืม อืม
ให้ถูกกฎหมายแล้วก็เสนอไอเดียว่าควรจะมีคาสิโนจังหวัดท่องเที่ยวภาคละหนึ่งแห่งในมุมของคุณธนากรเนี่ย
อืม
มองยังไงประเมินยังไงหรือว่ามีข้อแนะนำยังไงฮะ
อืม
เอ่อคือมันต้องทำการบ้านให้ให้ครบทุกข้อนะครับ
ครับ
อืม
ประเด็นคืออย่างนั้นคือคือโอเคแล้วครับในในความเป็นจริงเนี่ยการมีสิ่งเหล่านี้ก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
อืม
นะครับหลายประเทศเขาก็มีอยู่อันนี้เราก็คง
อืม
คงเห็นตัวอย่างเขาอยู่แต่ว่า
อืม
เราต้องมองคือถ้าจะดูเขาเป็นตัวอย่างเนี่ยมันต้องก็ต้องดูให้ให้รอบด้านนะครับคือเขาเขาไม่ใช่เพียงแค่มีสิ่งเหล่านี้ถูกกฎหมายเพียงแค่นั้นนะครับ
ครับ อืม
แต่เขามีกระบวนการทำงานที่
อ่านี่สำคัญอืม
ที่ครบถ้วนในด้านอื่นด้วยนะครับแล้วก็มีกระบวนการเตรียมตัวที่ที่มากพอสมควรก่อนที่จะมีการพนันเหล่านี้ถูกกฎหมาย
ครับ อืม
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมว่านี่นี่คือเรื่องที่ที่ถ้าเราจะดูเขาเป็นตัวอย่างก็ต้องดูเขาให้ครบทุกเรื่องนะครับ
อืมครับเอ๊ะโดยโดยปกติแล้วอะครับอย่างประเทศที่เขายอมให้การพนันออนไลน์หวยใต้ดินหรือคาสิโนให้มันถูกกฎหมายเนี่ยเขาต้องมีระยะเวลาเตรียมตัวหรือระยะเวลาการเปลี่ยนผ่านนานแค่ไหนฮะ
อืม อืม อืม
บางประเทศที่เป็นสิบปีนะครับ
อืม
อ๋อ
อย่างของญี่ปุ่นสมมติยกตัวอย่างญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยคุยกันรู้สึกจะเกินสิบปีแล้วล่ะครับแล้วก็มีกระบวนการของการทั้งการวิจัยทั้งการถกเถียงนะครับทั้งการฟัง
อ๋อ อืม ครับ อืม
การให้ ให้พื้นที่ที่ต้องการจะทำคาสิโนยกยกอย่างเช่นคาสิโนเนี่ยนะฮะ
ครับ
อืม
ต้องการแล้วก็ให้ให้พื้นที่ที่จะทำคาสิโนเนี่ยเสนอแผน
อืม
อืม
นะครับขึ้นมาคือไม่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 ใช่เสนอโดยฝ่ายการเมือง แต่ให้เสนอโดยโดยจังหวัดนะครับที่ที่ต้องการจะทำให้เสนอเป็นแผนขึ้นมาเพื่อมีการการคิดให้รอบด้าน
อืม อืม ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการจัดทำประชามติ
อืม
ซึ่งเท่าที่ผมรู้เนี่ยประชามติเขาก็จัดหลายหนพอสมควรนะครับก่อนกว่าจะตัดสินใจว่าว่ามีเนี่ยนะครับก็ก็เพิ่งเมื่อเพิ่งเมื่อไม่นานมานี้เองที่ญี่ปุ่นตัดสินใจว่าจะมีจะมีคาสิโนถูกกฎหมาย
อืม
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 นะครับเพราะนั้นมีกระบวนการเตรียมการเยอะ นะครับบางประเทศเนี่ยคุยอย่างที่ผมว่าแล้วบางประเทศบางที่เนี่ยเขาคุยกันมาเป็นสิบปี
อืม
ครับ
อืม
กว่าสังคมที่จะจะสุกงอมว่าอ่ะตกลงมีก็มีมีอย่างเงี้ยนะครับมันอย่างนั้น
อืม
นั้นมันไม่ใช่กระบวนการที่ที่คิดกันเร็วๆโดยฝ่าย
อืม เนี่ย
อืม
การเมืองฝ่ายเดียวไม่ไม่น่าจะพอ
ปุ๊บปั๊บแล้วได้ทันทีฝ่ายเดียวอืม
อืม
อืม
ใน ในประเทศที่เขามีสิ่งเหล่านี้แบบถูกกฎหมายอะครับเท่าที่เราได้ประเมินดูอะครับ
อืม อืม
มันได้คุ้มเสียไหมครับ คุณธนากร
อืม อืม
อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงอยู่นะครับว่ามันได้คุ้มเสียหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
มันมีเม็ดเงินบางบางมันมีมันมีตัว ต้นทุนบางอย่างที่มันประเมินเป็นเม็ดเงินไม่ได้
อ่า
นะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องต้นทุนที่มันเป็นต้นทุนที่ไม่ใช่ต้นทุนทางเศรษฐกิจละครับ
อืม ครับ
คือเรื่องเศรษฐกิจอาจจะประเมินได้เรื่องของเรื่องของการลงทุนเรื่องของกำไรใช่ไหม
ครับ อืม
อืมครับ
ครับ แต่บางอย่างนี่มันประเมินเป็นเป็นตัวเงินไม่ได้เช่นเรื่องของต้นทุนด้านด้านสังคมกับต้นทุนเรื่องของเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้มันเป็นประเด็นที่ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงว่าไม่มัน
อืม
อืม
มันมีประเด็นเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเรื่องของ
อืม
การมีพนันถูกกฎหมายเนี่ยเพราะว่าการเล่นพนันมันมีผลต่อเรื่องของความเครียดนะครับ
อืม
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 มันมีผลต่อเรื่องของอะไรล่ะเรื่องของการเสพติดนะครับพนันมันเป็น
อืม
อืม
สิ่งเสพติดนะครับอันนี้อันนี้ทางทางการแพทย์เขายืนยันแล้วเนี่ยเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
มันก็มีต้นทุนบางตัวที่มันประเมินเป็นเป็นตัวเลขทางการเงินได้ไม่ชัดเจนทีเดียว
อืม
อืม
แล้ว มันก็เลยทำให้การจะตัดสินว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขไม่ครบทุกด้านนะครับ
อืม
มัน
อืม
เคยมีตัวอย่างของตัวเลขของสหรัฐอเมริกานะครับที่ถือเป็นประเทศแม่แบบของการมีคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ย
ครับ
ของอเมริกาเคยมีตัวเลขที่ผมได้ได้เห็นอยู่ปีหนึ่งที่เขารายงานเนี่ย ตัวเลขของผลกำไรทางเศรษฐกิจกับตัวเลขของผลกระทบทางสังคมเนี่ย
อืม อืม
มันเกือบจะเท่ากันนะครับมัน
เนาะ
อืม
มันมันมีความต่างกันนิดเดียวแล้วเนี่ยอันนี้เราก็เชื่อได้ว่ามันก็เป็นประเด็นที่ต้องต้องคิดให้รอบคอบว่าว่าอย่ามองแต่ด้านด้านที่จะได้
อืม อ่า
ด้านมันมีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับถ้าเรา
อืม
มันเดี๋ยวอาจจะภายใต้ง่ายๆว่า ถ้าเรามีความพร้อมนะครับที่ไม่มากพอเราอาจจะเสียมากกว่าได้แต่ถ้าเราทำการบ้านวัดได้ครบทุกด้านนะครับเราก็อาจจะอาจจะคุ้มค่านี่อยู่อยู่ที่เราออกแบบ
อืม อืม
ของเราอย่างไงฮะ
อืม ครับ
อืม
ถ ถ้าสมมุติว่าเราพร้อมแล้วเราเดินไปตามสเต็ป
อืม
ในวันหนึ่งถ้าหากว่าสิ่งเหล่าเนี้ยทำให้มันถูกกฎหมายนำขึ้นมาได้
อืม
ในการทำงานของภาคประชาสังคม ภาคประชาชนจะต้องมีหน้าที่บทบาทปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมครับ
อืม
คุณธนากร
อืม
คือคือแน่นอนนะครับการ การเอาสิ่งผิดกฎหมายขึ้นมาให้ถูกกฎหมายเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เรื่องหนึ่งที่มันก็จะเป็นงานที่ยากขึ้นของของฝ่ายสังคมนะครับจริงๆไม่ใช่เป็นแค่แค่แค่ฝ่ายองค์กรของพวกเราเท่านั้น
ครับ อืม
มันจะมีภาระที่ไปตกกับทั้งระบบการศึกษาทั้ง
ครับ
อืม
สถาบันศาสนานะครับซึ่งจะเป็นฝ่ายคุณธรรมที่ต้องพูดเนี่ย
อืม
อืม
ก็จะมีความยากที่มากขึ้นเพราะว่า
อืม
เอ่อเราก็จะพูดกับเยาวชนเราก็จะสอนเยาวชนได้ยากขึ้นว่าเอ๊ะตกลงแล้วพนันมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดกันแน่
อืม
อืม
นะครับ ครูก็จะพูดกับเด็กได้ยากขึ้นว่าทำไมทำทำไมมันเป็นสิ่งที่ที่ไม่เหมาะสมแต่ทำไมมันถึงทำกฎหมายถึงยอมรับให้ถูกกฎหมายหรือทำไมรัฐบาลถึงถึงมีนโยบายส่งเสริมพวกนี้มันก็เป็นประเด็นที่อาจจะมีความยากมากขึ้น
อืม อืม
แต่ความยากพวกนี้มันมันไม่ใช่ว่าตอบไม่ได้แต่ว่าต้องมีกระบวนการมา
ครับ
มามาเอ่อค้นคว้าหาคำตอบที่เหมาะสม นะครับให้กับเด็กเยาวชนเขาได้เข้าใจว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งอันนี้ก็เข้าใจหลายประเทศเขาก็ตอบได้ว่าเป็นยังไงเพียงเพียงแต่ว่ามันจะทำให้เกิดความสับสนคลุมเครือที่มากขึ้นโดย
อืม
อืม
เฉพาะยิ่งบ้านเราเนี่ยเราก็ไม่เคยทำให้เรื่องนี้มันกระจ่างขึ้นมาสักทีนะครับว่าตกลงพนันเนี่ย
เออใช่ อืม
บ้านเราเราคิดยังไงกับเรื่องพนันใช่ไหมครับเรามักจะมีคำพูดที่ต่างฝ่ายก็ต่างผลิตวาทกรรมขึ้น
อืม อ่าเอามาใส่กันอืม
นะครับของฝ่าย
อืม
อ่าใช่ไหมบางคนก็พูดว่าการพนันเป็นสิ่งที่อยู่ในสายเลือดของของคนไทยอันนี้ก็กลายเป็นเรื่องยัดเยียดว่าพนันเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยซึ่งอันนี้มันก็ไม่จริงนะครับเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเราก็ต้องมามาเตรียมกระบวนการตรงนี้ให้พร้อม
อืม อ่า อืม อืม อืม
นะครับอันนี้คือเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นงานที่ยากขึ้นคือเรื่องของ บรรทัดฐานทางสังคมก็จะมีความความสับสนมากขึ้นถ้าไม่ทำให้กระจ่างนะครับ
อืม
อืม
อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องสำคัญคือว่า ในเมื่อจะทำให้มันถูกกฎหมาย
ครับ
หรือก็คือมันทำทำให้มันสิ่งเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมใช่ไหมครับ
อืมอืม
เอ่อ เราก็ต้องเตรียมคนของเราให้พร้อมที่จะอยู่กับมันได้อย่างไม่มีปัญหา
อืมอืม
อืม
นะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญก็เหมือนกับอยู่ร่วมกับโลกแหละครับ
ครับ
เราจะบอกว่าให้โควิดเป็นเป็นโรคประจำถิ่นเราก็ต้อง
อืมๆ
อ่า
มีความพร้อมให้คนเราที่อยู่กับมันได้มีวัคซีนมีอะไรที่พร้อมเรื่อง
ใช่
อืม
พนันก็คล้ายๆกันนะครับถ้าจะให้มันเป็นเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายเหมือนกับเป็นเป็นโรคประจำถิ่นเราก็ต้องฉีดวัคซีนของคนเราให้พร้อมอันนี้ก็ต้องมีกระบวนการเตรียมการที่มากพอสมควรนะครับจะผลิตวัคซีนยังไงทดลองใช้ไหมวัคซีนที่มันเหมาะกับแต่ละช่วงวัยช่วงอายุมันมีความต่างกันไหมอะไรยังไงพวกนี้นะครับจะสร้างวาทกรรมยังไงที่ทำให้คนเราตื่นรู้หรือมีความรู้เท่าทันกับเรื่องการพนันเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องของการกระบวนการทางสังคม
อืม อืม อืม
นะครับตรงนี้มันก็เป็นงานที่ที่จะมากขึ้นถ้ามีการพนันถูกกฎหมายนะครับ
ครับ เอ๊ะ ที่ผ่านมาเนี่ย ในบทบาทหน้าที่ของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันเนี่ยครับเรา
อืม
เราดำเนินการในช่วงที่การพนันมันมีเปลี่ยนรูปแบบในยุคดิจิทัลนี้ยังไงบ้างครับคุณธนากรครับ
อืม ครับ อืม
คือคือเราก็เป็นองค์กรเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เราก็เพียงแค่เป็นเป็นการพัฒนานวัตกรรมหรือพัฒนาตัวตัวต้นแบบนะครับให้สังคมได้เห็น
อืม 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 ครับ
นะครับเช่นเราก็มี ชุด ชุดสื่อนะครับ
ครับ
ของการไปไปสร้างความรู้สร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนนะครับอันนี้ก็พัฒนาร่วมกับฝ่ายวิชาการมีหลักสูตรสำหรับเด็กป
อืม
หก มีหลักสูตรสำหรับเด็กมัธยม
ครับ
นะครับมีนิทานสำหรับเด็กเด็กอนุบาลนะ
อืม
อืม
ครับมีละคร
อืม
มี เกมกิจกรรมสำหรับการไปจัดค่ายเยาวชนพวกนี้อันนี้เราก็มีมีพวกนี้เป็นตัวต้นแบบไว้ทั้งหมดนะครับมันใครอยากจะเอาไปใช้ก็ก็ติดต่อมาได้แล้วก็พร้อมที่จะไปถ่ายทอดเรื่องพวกนี้ให้หรือตอนนี้เราก็มีหลักสูตรของการอบรมให้กับครู
อืม อืม
อืม
นะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งว่าเรื่องของการต้องมีมีการ ให้บริการที่ปลายทางนะครับ
อืม
เช่นเรื่องของการให้คำปรึกษาพวกนี้เราก็เปิดเปิดสายเอ่อเรียกว่าลายระบายเป็นเป็นสายรับรับระบายคนที่มีความทุกข์เรื่องของการพนัน
ครับ
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็อบรมเยาวชนให้เยาวชนสามารถที่จะเป็นเป็นนักฟังเชิงลึกที่เป็นผู้รับฟังปัญหาของเพื่อนๆที่เป็นผู้มีปัญหาเกี่ยวกับการพนัน
ครับ
ตอนนี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่ที่มูลนิธิทำนะครับมีพื้นที่ต้นแบบมีพื้นที่ของเครือข่ายที่ร่วมมารณรงค์แล้วแล้วมาดูกันว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันเกิดผลลัพธ์ความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
อืม
ครับ
อืม
ในช่วงที่เศรษฐกิจมีปัญหาเนี่ย ปัญหาพนันนี่เพิ่มมากขึ้นด้วยไหมครับ
อืม
คุณธนากรครับ
มี
ใช่ครับอ่า
มีตัวเลขเลยไหมอืม
ในช่วงช่วงโควิดเนี่ยมันเห็นชัดเจนนะครับว่า
ครับ
อืม
ว่าเศรษฐกิจมีปัญหาหรือว่าเรื่องของการที่คนล็อกดาวน์อยู่กับบ้านในในระยะเวลานานนะ
อืม
อืม
เด็กต้องเรียนออนไลน์เนี่ย
อามีคนตกงาน
ที่มันชัดเจน
อืม
ไม่มีงานทำ
ว่า ใช่ครับ
อืม
การพนันออนไลน์เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับเอ่อตัวเว็บพนันเนี่ยเพิ่มขึ้นน่าจะเกิน
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
นะและในขณะเดียวกันคนที่เริ่มไม่มีความหวังก็ก็จะไปมีความคิดบางอย่างว่าอ่าถ้างั้นก็ไปหาความหวังกับกับการพนันนะ
อืม
อืม
ครับเสี่ยงโชคดีกว่าอะไรนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละครับยามใด
อืม อืม อืม
เศรษฐกิจไม่ดีจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เลือกเลือกวิธีการของการไปเล่นพนัน
อืม
อืม ๆ อ่า ดังนั้นช่วงที่ผ่านมาก็ ก็เยอะขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่าปัญหามันมีพอ
อืม
เยอะขึ้นครับเยอะขึ้น
สมควร
อืม
ครับ
นี่นะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของประเทศแล้วนะฮะ
อืม แล้วเรามีทางแก้หรือมีแนวทางคำแนะนำยังไงบ้างครับคุณธนากร
อืม อืม อืม
คือ ถ้าในเชิงในเชิงของของระดับนโยบายนะครับ สิ่งที่พวกเราพยายามเสนอซึ่งเราก็ไปเสนอกับทางคณะกรรมาธิการของของสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ
อืม
คณะกรรมการชุด Entertainment Complex เนี่ยนะครับ
อืม
คือเราเสนออย่างนี้ฮะว่าคือพวกเราก็ไม่ได้ค้านนะครับว่า
อืม
ว่าจะจะไม่ให้มีการพนันถูกกฎหมายเหล่านี้นะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็อยากให้มีการเตรียมความให้พร้อม
อืม
นะเรื่องสำคัญคือมันถึงเวลาที่บ้านเราเนี่ยต้องมีหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพเรื่องการพนัน
อืม
อืม
นะครับที่ผ่านมามันไม่ไม่มีไม่มีเจ้าภาพหลักเพราะว่าไป ไปมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยซึ่งรับผิดชอบเยอะแยะมากมายหลายเรื่องมาก
อ๋อ อ๋อไปโปะไว้ที่มหาดไทยแทน
นะครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าทุกประเทศที่เขาจะมีพนันถูกกฎหมายเนี่ยจะเป็นญี่ปุ่นเป็นสิงคโปร์เป็นอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
เขาจะต้องเอ่อจัดตั้งขึ้นมาให้มีหน่วยงานที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่ามี regulator ล่ะครับเป็นหน่วย
อ่า
อืม
งานในการกำกับดูแล
กำกับดูแล
กำกับดูแล
ครับ
เรื่องของการพนัน
อืม
นะครับอันนี้อันนี้ด้านที่หนึ่งนะมาอันนี้ก็น่าจะถือเป็นหน่วยงานเจ้าภาพขึ้นมาในแง่ของการการกำกับดูแลเรื่องของการพนันนะครับแล้วก็
อืม อืม อืม
ก็คงต้องไปออกแบบว่าให้มีให้มีการทำงานนะครับที่จะกำกับดูแลให้ครบทุกมิติ
อืม
ทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านสังคมทั้งด้านสุขภาพนะครับอันนี้ด้านที่หนึ่ง
อืม
อีกด้านหนึ่งที่หลายประเทศทำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่เรามักจะยกเป็นตัวอย่างเนี่ยจะเป็นสิงคโปร์เป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีใต้ก็ตามเนี่ย
ครับ
เขาจะทำหน่วยงานอีกฝั่งหนึ่ง เรียกว่าเป็นหน่วยงานด้านด้านลดปัญหาทาง
อืม
อืม
สังคมนะครับและสุขภาพนะก็จะเป็นการทำงานร่วมกันของกระทรวงด้านสังคมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะทำเรื่องเรื่องการให้ความรู้การป้องกันนะครับเรื่องของการเยียวยาผู้ที่มีปัญหามีผลกระทบจากการพนันนะครับเหล่านี้เป็นต้น อันนี้นี่คือการต้องเตรียมความพร้อมให้เกิดหน่วยงานทั้งสองสองฝั่งทั้งฝั่งกำกับดูแลและฝั่งฝั่งลดผลกระทบ
ครับ
อืม
นะครับอันนี้อันนี้หลักที่หนึ่ง
อืม
หลักที่สองเนี่ยเอ่อ การคือคือการพนันเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายลักษณะของมันใช่ไหมพนัน
อืม
ครับ
ที่เป็น ที่เป็นหวยเป็นกลุ่มทายผลตัวเลขนี่กลุ่มหนึ่ง
อืม
พนันที่เป็นกลุ่มทายผลเหตุการณ์เช่นทายผลกีฬาพวกนี้มันอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
พนันที่เป็นกลุ่มคาสิโนกลุ่มเกมพนันกลุ่มบ่อนเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะครับตอนนี้ยิ่งพัฒนามาเป็นเรื่องการพนันที่เป็นพนันกลุ่มกลุ่มออนไลน์
อ่าใช่ฮะ
นะครับตอนนี้
อืม
อืม
หลายประเทศจะใช้วิธีว่าออกกฎหมายเฉพาะเป็นเรื่องๆไป
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าการจะใช้กฎหมายฉบับเดียวเช่นพรบพนัน
อืม เวียงแหไปทั้งหมดนี่มันไม่ได้อยู่แล้ว
นะครับ รวมทุกเรื่องเนี่ย
อืม
อ่ามันจะเป็นตะข่ายที่ที่มีช่องใหญ่เกินไปจะมีช่องโหว่
ใช่มีรูโหว่เพียบ
มันหลายประเทศไปออกกฎหมายเฉพาะฮะใช่ครับ
อืม
ฉะนั้นถ้า
อืม
ถ้าข้อเสนอของของของฝ่ายการเมืองที่เสนอมาว่าจะมีทั้ง
อืม
ทั้งคาสิโนใช่ไหมมีหวย
อืมอืม
บนดินด้วยมีพนันออนไลน์ด้วยเนี่ย
อืม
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 ทางที่ดีที่สุดคือจะต้องไปออกเป็นกฎหมายเฉพาะ
อืมคิดเหมือนผมเลย
ที่จะดูในแต่ละด้านเพราะว่า
อืม
อืมผมคิดงั้นเหมือนกัน
มันมีชุดความรู้ในการ regulator ไม่เหมือนกัน
ใช่อือฮึแต่ละอันยังมันจะมี
อืมอืม
มันจะมีช่องทางหรือจะมีมีสเปคของมันนะนะฮะ
ครับ
อ่ามันจะต้องมีคนที่มีมี
ใช่ครับใช่ครับมันไม่เหมือนกัน
มี specialist ในการที่จะดูแลตรงนั้นอยู่เหมือนกันนะนะฮะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อืม อืมใช่ใช่ครับอืม
อืม ถ้าผลักดันให้การพนันถูกกฎหมาย ส่งเสริมคาสิโนในจังหวัดท่องเที่ยวอย่างน้อยอ่ะภาคละหนึ่งแห่งเนี่ยฮะ
อืม อืม อืม
เอ๊ะปัญหาคอร์รัปชันนี่มันจะเป็นยังไงบ้างฮะคุณธนากร
<laughs> เออโยงไปถึงตรงนั้นเลยมันมันถึงเออ
อันนี้คือโจทย์ โจทย์ที่น่าสนใจใช่ไหมครับคือคือ
อืมอืม
เราจะเอาสิ่งผิดกฎหมายขึ้นมาให้ถูกกฎหมายเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เอ่อด้วยด้วยความคิดว่าเอ่อคือมีคนมีคนเล่นกันอยู่เยอะแยะมากมายอยู่แล้วห้ามก็ไม่ค่อยได้ใช่ไหมนะครับ
อืมอืม
หรือว่าจะเห็นว่ามันเป็นช่องทางของการการเอ่อทำทำเงิน
อืม
นะครับทดแทนเงินที่จะไหลลงไปสู่สู่นอกระบบเอาเข้าระบบซะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่ออันนั้นมันก็ ก็อาจจะเป็นเป็นงานมองเพียงแค่ด้านเดียวใช่ไหมอีกด้านหนึ่งที่จริงๆน่าจะมองคือเอ๊ะทำไมเราไม่มาทำให้ฝั่งที่เป็น
อืม
เป็นฝ่ายบังคับใช้กฎหมายเกิดความแข็งแรงขึ้น
อืม
อืม
ทำไมเราถึงไม่ทำไอ้ฝ่ายที่เป็นเป็นตัวที่หวังจะเอาเงินอย่างเดียวให้มันแข็งแรงขึ้น
อืม
นะครับอันนี้มันอีกด้านที่น่าสนใจเพราะฉะนั้น หลายประเทศเนี่ย เขาเขาตั้งอยู่บนพื้นฐานสำคัญคือมันต้องมีการปฏิรูป
อืม
หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพนันซะก่อนนี่คือพูดง่ายๆคือปฏิรูปตำรวจกันซะก่อนนะครับถ้าไม่ปฏิรูปตำรวจ
<laughs> เออ อืมอืม
ถ้าไม่แก้พรบพนันถ้าไม่ออกกฎหมายอะไรที่เป็นกฎหมายเฉพาะ
อืม
ครับ
เรื่องออกมานะแล้วรีบตั้งเลยเนี่ยอันนี้มันมันอยู่บนพื้นฐานของความ
อืม ไปกันใหญ่
อืม
อืม
เอ่อความเสี่ยงที่จะไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ฮะ
นะครับเพราะนั้นมันมันก็ควรจะต้องแก้ปัญหาจริงๆเรื่องเรื่องปฏิรูปตำรวจเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อืม
ถ้าทำให้เกิดความโปร่งใสไม่ได้
อืม
แล้วทำให้มีมีสิ่งที่ผิดกฎหมายขึ้นมาถูกกฎหมายมากขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นการเตะหมูเข้าปากหมานะครับมันจะกลายเป็น
อืมใช่
อืม อืม
ทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นว่าโอ้โหตำรวจนี่มีอำนาจล้นฟ้าเลยเออแล้วก็มันก็จะทำให้ <laughs> ผลประโยชน์อะไรต่างๆก็จะไหลก็ไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วเขาก็สามารถจะใช้อำนาจไปในทางที่ที่เรียกเรียกผลประโยชน์ได้เยอะก็คล้ายๆกับเรื่องเริ่มเปิดร้านร้านเหล้านะครับ
อืม อืม ใช่ อืม อ่าจริงนะจริงจริงอืมอืม
อืม
นะครับเพราะ
ก็คือมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะ
อ่า
ขีดเส้นได้ว่าจะเปิดได้หรือเปิดไม่ได้จะตรวจหรือไม่ตรวจจะจับหรือไม่
อืม
ใช่
จับอะไรเงี้ยนะอืม
อ่าอ่ามันก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
เอ๊ะ ซึ่งเราก็มีคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจอยู่แล้วเนี่ยฮะ
เห็นภาพครับ
ตั้งแต่ยุค ยุคสปชเลยนะ สภาปฏิรูปแห่งชาติที่แบ่งเป็นแต่ละหมวดนะฮะ
อืม
นี่ก็
อืม
หลายปีแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
ยัง
ใช่ฮะ
เราเห็นเป็นรูปธรรมกันขนาดไหนฮะ คุณธนากร
อืม ไม่มีนะ
ก็เท่าเท่าที่ฟังนะเท่าที่ฟังดูจากท่านสวที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ก็ก็เห็นว่าเรื่องนี้ดูจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
เรื่องนี้กำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับปีหกสิบเนี่ยกำหนดว่าเรื่องการปฏิรูปตำรวจเนี่ยเป็นภารกิจ
เออ เออ อืม
นะครับของของสภาผู้แทนราษฎรของของของฝ่าย
เขียนในรัฐธรรมนูญเลยนะอืม
นะเป็นรัฐธรรมนูญเลยนะครับนะปฏิรูปตำรวจกับปฏิรูปการศึกษา
อืม อืม อืม
แต่เท่าที่ดูนะครับฟังฟังที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยก็น่าจะพบว่ามันดูมีแววจะไม่เป็นจริงนะครับว่าดูเหมือน
อืม ไม่ใช่มีแววจะเป็นจริงนะ
ดูเหมือนร่าง
มีแววจะไม่เป็นจริงด้วยอะไร
อืม
จะไม่เป็นจริงดูเหมือนร่างร่างที่ที่กรรมาธิการศึกษาเรื่องนี้เสนอมาใช่ไหมแล้ว
อืม
อืม
เสนอเสร็จแล้วก็นำส่งสู่รัฐสู่สู่
อืม
สู่คณะรัฐมนตรีเนี่ยแล้วคณะรัฐมนตรีส่งส่งให้กรรมการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
พิจารณาดูเหมือนจะถูกแปลงสารกลับมานะครับ
อืมอืม
ทำให้หลายอย่างที่เขาคิดว่าจะเป็นเกิดการปฏิรูปนะมันมันไม่เกิด
อืม
นะมันก็กลายเป็นฉบับแปลงสารโดยตำรวจกลับมานะครับอันนี้เข้าใจว่าตอนนี้ขั้นตอนอยู่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันทำให้
อืม อ๋ออืมอืม
เราก็จะดูอาจจะหวังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นักนะครับว่า
<laughs> ถูก
ว่าการปฏิรูปจะเป็นจริงนะ
อื
อืมอืมอืม
ม
<laughs> เป็นไงน้องกิงอ่อนใจเลย
ก็ ก็ตามที่
<laughs>
ตามที่คุณธนากรบอกเลยฮะ
เออ
อ่ะเราเราเราในฐานะประชาชนเราก็ยังหวังนะเพราะว่าเราเห็นเรามีชุดปฏิรูปหน่วยงานต่างๆเยอะแยะ
อืม อืม อย่างไรอย่างไรประชาชนคนต้องมีหวังเนาะเออแม้ว่าความหวังนั้นมันจะห่างออกไปอีกห่างออกไปอีกอะเหมือนว่ายแล้วมันไม่ถึงฝั่งสักทีอะนะ
ใช่เราเรายัง แต่เราก็หวังอ่ะ คืออย่างน้อยๆในช่วงชีวิตเราถ้าเราไม่ได้เห็นหวังว่ารุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานเรา
เออ เออ อืม
มันต้องมีการปฏิรูปแล้วแหละเพราะมัน
อืม
มันทุกด้านนะฮะคืออันไม่ใช่แค่ตำรวจอย่างเดียวนะ
ครับ อืม
ทุกทุกฝ่ายอะที่เขามีชุดกรรมการปฏิรูป
ใช่ครับ
อืม
ขึ้นมาเพื่อทำให้มันดีขึ้นแม้แต่สื่อมวลชนเองถูกไหมฮะ
ครับอืม
แต่เราก็ยังเห็นบางปัญหาที่มันวนซ้ำอยู่ในรอย
ใช่
อืม
เดิมอยู่แบบเนี้ย
อืม อืม
อ่ะก็
ครับ
วันนี้ได้ฟังมุมมองแล้วก็แนวทางที่น่าสนใจฮะคือ
อืม อืม
โอเคไม่ได้ค้านแต่ต้องคิดให้ดีและคิดให้รอบคอบวางกระบวนการวางแผนให้ดี
อืม ใช่ นี่สำคัญ อืม
ชั่งน้ำหนักให้ได้ว่ามันได้คุ้มเสียไหมถูกไหมฮะคุณธนากร
อืม อืม
ครับ
อืม
คือคือสังคมมันกำลังอยู่ในช่วง การเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
เพราะว่าโลกโลกมันเปลี่ยนเร็วโดยเฉพาะยิ่งโลกของการสื่อสารเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย
ใช่ฮะอืม
ถ้าเราไม่รีบวางโครงสร้างอะไรที่ที่ตามทันกับสถานการณ์เนี่ยเราจะเราจะวิ่งไล่ตามปัญหาไปอีกเยอะเรื่อง
อืม
อืม
พนันนี่เหมือนกันนะครับพนันออนไลน์เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเยอะมากนะครับเพราะถ้าเราไม่รีบทำอะไรเนี่ย
อ๋อ อืม
คือพนันในภาคพื้นในทั้งหลายเนี่ยมันจะปรับตัวเข้าสู่ออนไลน์ทั้งหมดและมันจะมีการพนันตัวใหม่ๆมีอะไรเพราะที่เราเราตามไม่ทัน
ใช่ ถูกต้อง
พวกนี้เกิดขึ้นเยอะมากเพราะถ้าไม่รีบทำอะไรเนี่ยนะครับเราจะเราจะวิ่งไล่ตามปัญหา
อืม อืม
อืม
อืม
นะครับ
อืม
นี่แหละครับอยากจะได้ฟังเสียงจากคุณธนากรที่บอกให้กับสังคมเราตรงนี้แหละเพราะอันเนี้ยสำคัญคือว่า
ครับ
สิ่งชั่วร้ายเนี่ยบางทีมันจะเดินเร็วกว่าสิ่งดีนะ
อืม
แล้วมันก็จะทำให้เราหรือว่าสังคมติดกับตรงนี้นะฮะถ้าผู้บริหารบ้านเมืองหรือคนที่มีหน้าที่ตรงนี้
ใช่ครับ
ยังตามไม่ทันตรงนี้ถือว่าอันตรายต่อสังคมเป็นอย่างยิ่งนะครับอืม
ครับผม อ่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณธนากรครับ
ขอบพระคุณครับผม
ยินดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ